ไม่ต้องอ่าน
ตาลเขาบ้อง
บ้องแบว
โห เสียงกว่าจะดีเลย
อย่าอ่านไม่เอา
อย่าอ่าน ไม่อ่านไม่เอา
ตาลบ้า
คนว่า
<laughs> ทำไมไม่อ่านตามไม่กล้านี่หว่า อะยะนะ <laughs> อีโตคือ
Double kill.
อะไร
อ้าว
คน
อ๋
บ้ากับคนบ้องเจอกัน
อ พี่ตาลหื่นกามโรคจิต <laughs>
All right, let's move out.
อ้าว
พูดกันนี่อัดนี่อยู่เนี่ย
ว่าพี่เขาเหรอ
อัดวิดีโออยู่เนี่ย
เดี๋ยวโบกให้หรอก
อะไรนะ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 
บ้ากับคนบ้องท้ากันอยู่ครับ
เสียสติไปแล้ว
โอ้โหเยี่ยเวอร์ทูอ๋อมันคนละคนเลยว่ะ ต้องยึดแม่น เออว่าเมืองเปล่ามันก็ยึดไปหมดเลยนี่หว่า
ชาติไหนจะไปตรง
ฮะ
จะไป
ว่าจะไปแล้วเดี๋ยว พูดกับยายบองนี่ก่อน ว่าไงยายบอง ยายบองเบล โอ้ยงอนเลย
Bomb has been
งอนอะ
โอ
planted.
งอน
้ยโอ้ย ดู พูดด้วยก็ไม่พูดด้วยพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย อะไร
Helmet protection.
อะไรจะเจงเจงออนไลน์เจง
อะอะไรวะ
เด็กงอนเขาว่าน่ารักนะตาล
เจ
แหลกอะแหลกอะแหลก อ้าวแหลกแก้ไม่ได้เหรอ
Bomb defused.
ยังโซโซอยู่นี่ยัง
Mission fail.
ฉันเฟ ล
All right, let's move out.
โอ้เจ้าดา ว่าจะได้เจ
เขาบอกให้พี่ shut up
อ๋อ shut up แปลว่า หุบปาก
วาย
ดิ้นไอ้เจดิ้น
All right, let's move out.
เก็บบอดินเหนียว โอ้ย อุ้ย Peace.
เจเขากำลังบรรจุกระสุนนะครับ
ว่าพี่ดา
ปาก
Double kill.
ตกใจหมด
ตาลไม่นอนเหรอตาล
อยู่ข้างบน
ยังไม่นอนเหรอตัวเธอ ตัวเธอยังไม่นอนเหรอตัวเธอพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเหรอตัวเธอ ตัวเธอพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเหรอตัวเธอโอ้ยเขาเป็นห่วงเฉยๆไม่ได้ใช่สิ เป็นห่วงไม่ได้ใช่สิ
ไปแล้วแหละสมอง
User left your channel.
ตรงแม่งบ้าละ
<laughs> ลงไปข้างล่าง
Double kill.
เอา
เจโดนยิงไป2
อืม
ฉุบ double kill ไปแล้วครับ
เรียบร้อย ยิงยิง ยิงเอาลูกซองยิงสู้กับอาร์กอะ
Okay, let's go.
ว่าไงอีเจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊ โอ้ยเจ๊ไม่พูดด้วยเลย <laughs> งอนด้วย งอนด้วย
Bomb has been planted.